คือวันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์เนาะเราก็อยากมีของขวัญให้แฟน แต่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรดี คือตุ๊กตาร้านนี้คือแบบนี่เห็นเรารู้สึกว่าแบบมันต้องได้มันต้องตำคือมันต้องได้มันต้องเอา แต่ว่าจะเอาตัวไหนดีนะ คือแบบมันต้องมีแฟนอะแต่ว่าถ้าเราไม่มีแฟนเราจะซื้อตัวไหนดี คืออยากหนูอยากรู้ว่าจะเอาตัวไหนดี อ่าถ้าเป็นตัวนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม มันมีตัวเดียวเราต้องเอาทั้งร้านค่ะ
ตอนนี้กำลังหาของกินอยู่
ใช่ค่ะ แบบว่าเพิ่งเพิ่งสอบเสร็จมาเนาะแล้วก็กำลังมาหาของกินเลย
อุ้ย
เยอะมากเป็นแบบ
พี่แพนแพนกล้องหันไปดูเลยเยอะแยะ มากันได้นะคะมหาลัยรังสิตค่ะ
เฮ้ยเราได้มาเดินผ่อนคลายนะ ได้มาหาของกินนะ จากตอนแรกที่เราแบบเฮ้ยไม่ได้นอนเลยหิวมากอ่านหนังสือพอมาเจอแล้วแบบตอนนี้ก็คือไม่รู้จะกินอะไรเพราะเยอะมาก
แค่อยากร้นสถานน้ำตาของเราสองเลย
อายุที่กูชอบไปผับบาร์หรือชาบูที่กูชอบกินในมอคค่าหรือว่าคาปูก็โทษทีที่แชทมันก็มีเวลาดู
ในทุกที มีแค่เธอ คนนี้
สวัสดีค่ะ พวกเราวงสเตนามาค่ะ
จริงๆก็ตื่นเต้นนะฮะ คือด้วยความผมเพิ่งเข้ามาเป็นปีหนึ่งคนเดียวในวงนี้ด้วย ก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเป็นงานเข้าครั้งแรกที่ได้มาที่ได้มาทั้งร่วมเล่นแล้วก็มาร่วมเข้าชมด้วยครับ
ขอฝากวงสเตนาม่าด้วยนะครับ แล้วก็วงอื่นๆที่เล่นต่อไปเนาะ หวังว่างานสนุกสนุกและดีๆ แบบนี้จะมีทุกปีนะครับ
เหนื่อยครับ อย่างแรกเลยเหนื่อยมาก แล้วก็ผมเต็มที่มากแล้ว เจ็บมือด้วยเล่นกีตาร์แรงมาก สนุกครับสนุกเพราะว่าซ้อมมา ก็ไม่เยอะมากแต่ว่าก็ เข้มข้นอยู่ <laughs> สนุกมากงาน มีสีสันมาก พี่ๆทุกคนเจ๋งมาก จะมีเพลงใหม่ออกมานะครับ ชื่อมานิดครับ ออกในนามของตัวเองครับ แล้วก็สามารถติดตามได้ผ่านทางช่องทาง ไอ จี ครับ chino nsk underscore official นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อ่าขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าโชว์ที่ผ่านมาเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็ ตั้งแต่รู้นะครับก็พยายามจองห้องซ้อมที่มอนะครับ แต่ว่าห้องเต็มตลอดเพราะคิววงซ้อมเยอะมาก หยอกหยอกหยอกก็ได้ซ้อมประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับผมแล้วก็เอ่อ คิดว่าก็โอเคนะครับ ก็ถือว่ามา enjoy สนุกสนุกกันครับ ในงานที่ชื่อว่างานเข้านะครับผม ครับก็ฝากวง Atlas ด้วยนะครับ ก็มีหลายเพลงนะครับผมไปฟังกันได้นะครับ คือเพลงดีพูดตรงๆไปฟังเถอะ
นี่
เดี๋ยวติดตามอะไรก็ดูทาง Official นะครับ เขียนว่า A T L A S นะครับผม Atlas ครับ ฝากด้วยครับทุกคน ขอบคุณครับ
เย้
ก็ดีใจมากๆนะครับ เพราะว่า อย่างอย่างที่ผู้พี่พี่อะไรนะฮะ พี่เจเจพูดเมื่อกี้นะครับว่าเอ่อสองเวทีนี้มันไม่ไม่มีโอกาสที่จะแบบว่าจะได้มารวมกันอยู่แล้วผมผมดีใจมากๆเพราะว่าเข้ามาผมก็จำจำเขาได้อยู่แล้วจำพวกเขาได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มาได้มาแบบ ร้องเพลงด้วยกันเนาะร่วมงานด้วยกัน
He just wants to know that you well. Oh, oh, oh. In this world, it's just us. You know it's not the same as it was.
I lose all control and something takes over me in the day your love so amazing. ไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้